ถึงแล้วนะครับผมนะ แต่ต้องขับเข้าไปข้างในหน่อยที่กางเต็นท์ เข้าไปลึกๆ หัวหัวต้องหัวโผล่น้ำให้ได้โอ้ เกินไป ครับสวัสดีครับผมพบกับผมในช่อง KS neverDies นะครับ นี่ <laughs> ครับสำหรับวันนี้ผมมากับพี่อาทิตย์นะ อืมสวัสดีวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ผมจะไปไปกางเต็นท์นะที่นครนายกนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นะ
นครนายก
อ่าที่เดิมแหละบ้านไม้ริมบึงนะครับอืม
บ้านไม้ริมบึง
ปลา จุดเดิมนะที่อะไรได้ปลาบึก
ไปล่าสัตว์ประหลาดใต้น้ำ
เอ้ยไม่ใช่ปลาบึกสิเนาะปลาอะไรนะ
ปลายี่สกครับปลายี่สก
ได้ ปลายี่สบใหญ่เออ <laughs> ปลาบึก โอเคก็ได้ปลายี่สบใหญ่นะเดี๋ยววันนี้จะไปซ้ำอีกนะ ต้องเอาใหญ่กว่าเดิมนะ <laughs> คุยไว้ก่อน
โอเค ถึงแล้วนะครับผมนะ
นี่
แต่ต้องขับเข้าไปข้างในหน่อยที่กางเต็นท์ เข้าไปลึกๆ ก็ถ้าใครเอารถใหญ่มานะ <laughs> แล้วมากางเต็นท์ก็จะลงยากๆหน่อยนะมันเอาชิบหายแล้วกูจะลงไงวะเนี่ย โอ้ โอ้ลงได้ไหมนี่มือเดียว เย็นเฮ้ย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  ไม่มี engine brake เฮ้ย อะไรนะมีแพอ๋อ อ๋อมีชูชีพนะ นี่ที่เดิม โอเค ก่อนที่เราจะ กางเต็นท์นะ นี่ <laughs> ขออนุญาตตีเบ็ดไว้ก่อน นะ นี่นะ ของผมก็จะเป็น คันหนึ่ง <laughs> จะเป็นคันหนึ่งพูดอะไรบ้าง แล้วก็นี่นะของพี่อาทิตย์ ของลูกพี่นะของหัวหน้าผมเองอะนะ สองคันนะมีหวอด้วยนะเฮ้ย นะ มันใช้งานยังไงก็ไม่รู้ โคตรเท่เลยว่ะ สลักระเบิดอะนะ นะ ถ้าปลาดึงนี่มันก็จะเหมือนร้องอะเนาะ นี่อ่ะ ร้อนชิบหายเลยแล้วก็นะมีเริ่มเริ่มมีร้องทักทายแล้วเมื่อกี้นะ ฟ้าด้านนู้นมันก็จะมืดๆหน่อยไม่รู้ว่าฝนตกหรือยังก็อีกสักพักนึงก็จะตกแล้วเต็นท์แม่งยังไม่ได้กางเลยครับ เคลียร์พื้นที่เพื่อกางเต็นท์ วันนี้เราก็จะมาตากฝนด้วยกัน มีพั่วสนามด้วย เดี๋ยวผมจะขุด ร่องระบายน้ำ ตั้งจะหนักกว่าฉันแล้วนะ
ทั้งของขาดหนักกว่านาย ของนายแค่ ถ่ายคลิปอยู่ด้วย ไม่ตัดออกเลย หลงเข้าไปในคลิปคนติดตามไปแสนแสน หลายคน
หิน ใช่ไหมเนี่ย เออใช่พื้นที่มันต่ำลงถูกละ ยังว่าต้องขึ้นไปเรื่อย แต่ตรงนี้ดิ เรากางเต็นท์เสร็จอะไรเสร็จ ต้องถ่ายตอนกินข้าวด้วยเหรอแล้วก็ลง แล้วลงคลิปพรุ่งนี้วะ ต้องตัดตัดวันนี้ไม่รู้จะเสร็จตอนไหน เขาออกมาก็ยกหัวไปชนนี่ปุ้ง
หัวนะ
หัวฉันไง เวลาออกเต็นท์
ไม่จริง ร้องเปียก
เออ มันก็จะมีเสียง บันเทิงหน่อยนะเออ
อืมเออ
ไม่เป็นไรหรอกฉันเมาแล้วฉันก็หายเจ็บเองแหละ
ไม่ลงเลย
เอาอะไรอยู่ในเต็นท์ นายเอาอะไรไว้ในเต็นท์
จะไปรู้เลยเต็นท์ที่เข้ามาให้นาย
ฮะ
เต็นท์ที่เข้ามาให้มาให้นายฉันก็ยังไม่ได้แกะ
ใครมาให้
แชมป์ไง
เอ้าเหรอ
อืม ไอ้แชมป์เอามาให้นายยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรมั่งในเต็นท์ครบหรือเปล่าไม่รู้เลย
อ๋อ นึกว่าเต็นท์พี่
ใช่
พวกมันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
เต็นท์อย่างนี้เต็นท์ที่เขาไปงานไง
หรอ
ทุกปีอ่ะ
ฟรี ใช่ใช่
ฟรี ฟรี เดี๋ยวจะต้องเคลียร์ของ ไว้เป็นหลักเป็นแหล่ง
มันก็ใหญ่อยู่นะนี่
สองคนเลย
เดี๋ยวฉันจะ นอน หาคนมานอนมันจะได้นอนสี่คน
เป็นสองแต่นอนสี่
ใช่ฉันจะนอนสี่ที่เลย โดยเฉพาะถ้ามาอีกนี่
โดนสี่
ใช่จะโดนนอนสี่แน่นอน มีถุงด้วยเฮ้ย โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ มีถุงยาง
ไหน
เนี่ย
ในเต็นท์เหรอ
ใช่
ไหน มีจริงเหรอ
โอเค
โอ้กำลัง
สำหรับเต็นท์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ
กำลังเดียวเงียบเลย
สถานที่พักพิง <laughs> เอ้ยยังเหลือของข้างนอกอีก ยังไม่ได้เคลียร์ปล่อยไว้ก่อน เอ้า
โอเคครับ
ไม่ทัน โอเค แต้มแรก <laughs> แต้มแรกแต้มแรกแต้มแรก
ตัวแรก กลางมีไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามา เอ้าพี่ไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่
เอ้าตายละ อ๋อนี่เหรอเขาเรียกปลากระมัง
ใช่เหมือนตะเพียน
อ๋อมันก็เหมือนกับเพียนก้างเยอะไหม
ก็เอาเรื่อง
เอาเรื่อง เดี๋ยวเราจะเอาปลาไว้ไหนดี
เออใส่กระมังแล้วกัน
ใส่กระมัง
ใส่ถุง
ใส่ถุง กินใช่ไหม ต้องกินแล้วแหละ นี่นะ มันก็เกือบเท่าฝ่ามือเนาะ โอเค ก็เมนู
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
<laughs> นี่นะ มันเฮ้ยมันกล้องไม่ชัตเตอร์ก็มีไก่ย่างนะครับเป็นปีกไก่ย่างนะแล้วก็หมูนะ หมูนะมันก็จะทุลักทุเลหน่อย ฝนตกครับ โอเคได้ตัวใหญ่ครับผม เมื่อกี้ผมกดถ่ายไม่ติดนะเมื่อกี้น้องอุ้ยตัวอะไรวะ
ก็หวาย
สวายเหรอ อ๋อ
ก็จะโด
นึกว่าชะโด สวายอ่ะนะ
เอาไหม
เอาขึ้นมาดูก่อนเอาขึ้นมาถ่ายรูป โอ้โหโอ้โหมันออกอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยมันก็ติดว่ะ
เออ บึกแน่เลย มืดวะ มืดหน่อยนะพี่เนาะมืดหน่อยนะครับนั่นนะ ไปแล้ว
แต่ไม่เนียน
เออ <laughs>
ไม่ยอม ขึ้นมา
มันไม่เหมือนบ่อเนาะ
อืม
อุ้ยแต่ก็ อันนี้ถ้าเป็นแบบธรรมชาติถือว่าแม่งตัวโคตรใหญ่เลยนะ เฮ้ยปลาอะไรวะ บึกเหรอ ใช่ไหม
ยอมไหม
ยอมละ
ยังยัง
เห็นไหม ยังวะ
ต้องเห็นไหม
เห็นอยู่นิดๆเห็นอยู่
อุ้ย
อย่าให้มันเข้าไปนะ โอ้โห
กินถูกขันด้วยนะ
มันมาแบบนิ่มๆแล้วมันก็ดำลง
โอ้
ใช่ปะใช่ปลาบึกไหม
สวย
สวาย
หัวใหญ่
โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเฮ้ย
กลัวตะเบ็ดไปเกี่ยวกับชัง
เออ
แรงโคตรดีอ่ะ
เออว่ะ นี่แหละเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ โอ้โห ไอปลาระยำ แม่งกินก็ไม่อร่อย
แต่ต้องปล่อย
ต้องปล่อยใช่แต่ประเด็นคือ
เก็บคลิปไว้ก่อนเก็บรูป
keeper เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนนะ
น่าจะอุ้มขึ้นได้นะ
มันต้องอุ้มไงปลาสวาย keeper ไม่ได้
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นนะอีกนิดเดียวจะหลุดแล้วเนี่ย
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปตรงนี้ หัวมันช่วยกัน อืม ไม่ยอมเลยนะ
นะนะ มันไม่ขึ้นมันไม่ยอม keeper เดี๋ยวผมวางไว้กับกระชัง อ่า เดี๋ยวผมจะอุ้มขึ้น
นายอุ้มเป็นใช่ไหม
อุ้มแง่งมัน
อ่านั่นแหละ
แม่งก็จับหางขึ้นมาเลย
ตรงนี้น้ำลึกต้องมาตรงนี้อย่างเดียว
เออใช่ว่ะ น้ำลึกนะนะฮะ
นายลองตกน้ำ
ใช่เออว่ะโอ้ย อันนี้น้ำแบบอย่ามันจะลึกมันไปเหวลงไปนะคือมันเป็นบ่อรถอะไรรถรถรถเจาะจกเอาเอาเอาทรายเหรอ
บ่อทรายใช่
เออบ่อทรายตกลงไปคือหายนะนะ
อืม
มาแล้ว มันตื่นไฟหรือเปล่าโอ้ ไอเราก็นึกว่ามันจะเอามันจะพอละ เออ
มันยังไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ยอมว่ะ แข็งแรงมาก
เด็กแม่งเลย
จะเจอตัวไหมเนี่ย จะได้จับตัวมันไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เด็กก็ไม่หวานมากเนี่ย
เบรกไม่ค่อยเดียน หัวหัวต้องหัวโผล่น้ำให้ได้โอ้
มันไม่ยอมอ่ะ
เกินไป
อือหือรอบสอง
อือหือ
ลองเริ่มสูงเบ็ดอะไร อ๋อสามตีเกลียว ลอย แต่มันหนักเกิน
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วนะ ถ้าโทรศัพท์กิ้งจะกิ้งลงไปน้ำไหมนะ
เอาแค่ตรงนี้ไม่เจ็บ เอาแค่
เอ้ยออกไปแล้วตัว
ไม่เป็นไร
ออกได้ไงวะ
อย่าเดินฝั่งขวาปิดไฟไว้ก็ได้ปิดไฟไฟใส่กับ
โอเค นี่นะ
อืม
<laughs> เมือกเต็มมือเลย
เห็นไหมเห็นไหม
อ่าพี่ส่องไฟให้หน่อยส่องไฟใส่ปลาด้วย โอเค ส่องไฟ อ่ะมันมืดหน่อยโอเค
ได้ไหม เห็นตัวยัง
มัน เห็นแต่เห็นไม่ชัดโอเคโอเคดูมือ <laughs> โอเคประมาณนี้นะ ตัวใหญ่มาก
โอ้ ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
ถ่ายรูปมันอาจจะเห็นพี่ไม่ชัดนะ <laughs> จะได้มือ <laughs> เฮ้ย เออ โอ้ย มันเห็นแต่ปลาเหรอพี่
หรือว่าหรือหรือว่านายต้องถ่าย
ฮะ
เปิดไฟนายดีกว่า
เออใช่
เดี๋ยวผมปิดไฟผม
<laughs> เออว่ะทำไมผมไม่ <laughs> ไม่ทำแบบนี้แต่แรกวะ เดี๋ยวนะ